สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูคำศัพท์หมวดผลไม้กันค่ะ คำที่หนึ่ง Frukt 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 แปลว่า ผลไม้ คำที่สอง Яблоко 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 แปลว่า แอปเปิ้ล คำที่สาม Апельсин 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 แปลว่า ส้ม คำที่สี่ Клубника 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 แปลว่า สตรอเบอรี่ คำที่ห้า Малина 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 แปลว่า ราสเบอร์รี่ คำที่หก Вишня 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 แปลว่า เชอร์รี่ คำที่เจ็ด Грейпфрут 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 แปลว่า เกรปฟรุต คำที่แปด Абрикос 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 แปลว่า แอปริคอต คำที่เก้า Дыня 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 แปลว่า เมลอน คำที่10 Арбуз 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 แปลว่า แตงโม คำที่11 Банан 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 แปลว่า กล้วย คำที่12 Кокос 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 แปลว่า มะพร้าว คำที่13 Durian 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 แปลว่า ทุเรียน คำที่14 Mangosteen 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 แปลว่า มังคุด คำที่15 Rambutan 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 แปลว่า เงาะ คำที่16 Tamarind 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 แปลว่า มะขาม คำที่17 Carambola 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 แปลว่า มะเฟือง คำที่18 Jackfruit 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 แปลว่า ขนุน คำที่ 19 Pamelo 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 แปลว่า ส้มโอ คำที่ 20 Lychee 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 แปลว่า ลิ้นจี่ คำที่ 21 Pitaya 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 แปลว่า แก้วมังกร คำที่ 22 Maracuja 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 แปลว่า เสาวรส คำที่ 23 Manga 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 แปลว่า มะม่วง คำที่ 24 Papaya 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 แปลว่า มะละกอ คำที่ 25 Longan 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 แปลว่า ลำไย คำที่ 26 Vinagrat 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 แปลว่า องุ่น คำที่ 27 Ananas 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 แปลว่า สับปะรด คำที่ 28 Инжир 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 แปลว่า มะเดื่อฝรั่ง ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมด 28 คำคำศัพท์หมวดผลไม้ที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมในคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง LearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ